เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Valhalla นะครับผมก็ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับจาก part ที่แล้วแต่ว่าก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ค่อนข้างจะมีบรรยากาศที่น่าอยู่นะครับมีน้ำที่สวยงามผมก็เลยยังไม่อยากไปไหนนะครับผม แล้วก็ได้ทำการสลับที่ขี่นะครับของทีเล็กพิษมาใส่ให้ทีเล็กไฟเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บเลเวลให้ทีเล็กไฟนะครับระหว่างที่เรากลับบ้านแล้วก็วันนี้นะครับผมจะทำการนะครับปลูกพืชผักผลไม้ดีกว่าอ่าโอเคเอาเป็นว่าไงเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าครับไปตามมา ที่รู้ๆก็คือว่าตอนนี้ผมหลงทิศแล้วครับบ้านเรากลับทางไหนเนี่ย ทางนี้หรือเปล่าไม่รู้อ๋อนี่ครับน่าจะขึ้นน้ำตกตรงนี้ไป จัดการพาราซอก่อนแล้วกันครับผมกัดไปครับอุ้ยไม่ตายเหรอทีเดียวไม่ตายครับผมพาราซอ โดนกัดตั้งหลายทีกว่าจะตาย มาเร็วน้องเขียวตามพี่มาน้องเขียว มาทางด้านนี้เลยครับผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ค่อยได้ด้วยดิ โอเคน่าจะใช่ครับ ทีนี้เราก็วิ่งตามน้ำตรงนี้ไปเลยนะครับ มันก็จะมีทางขึ้นได้อ่าสเตโกเหรอกัดไปดิกัดไปดิ ค่าพลังเดิมๆก็สบายๆอยู่แล้วน้อง ชิวๆครับผม กระจุยครับสเตโกเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับโดนเราฆ่าแบบสบายๆมากๆบีเวอร์ที่ว่าอึดก็ต้องตายครับผม นี่ครับบ้านเราก็จะต้องขึ้นน้ำตกตรงนี้ไปนะครับ กัดไปกัดไปเลยยาย่าลุยกัดรัวๆโอ้โหเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวขออัพ stamina ก่อนแล้วกันนะครับผม stamina เอาที่ สามพัน เลยครับแล้วก็ เลือดไปเฮ้ยเลือด เจ็ดพันห้าร้อย เท่าเดิมก็ได้ครับแล้วก็เป็น speed ไปแล้วกัน speed เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบก่อนครับผม แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะใช้เดิมๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มไวขึ้นมากแล้วนะครับ เฮ้ยตรงนี้ใช่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าเหมือนมากเลยครับ จุดบริเวณนี้จะเหมือนกับบ้านเราแบบสุดๆขึ้นทางนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยขึ้นไม่ได้อันนี้ครับตอนนี้เจอทางขึ้นแล้วนะครับต้องขึ้นด้านซ้ายนะครับผมด้านขวาขึ้นไม่ได้ น้องเขียวตามมายังน้องเขียวเร็วน้องเขียว ทีนี้ก็วิ่งลุยป่าตรงนี้ยาวเลยครับอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย กลับไปอะไรอย่าขวางพี่น้องพี่รีบโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมานะครับจนใกล้จะถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเราก็อยู่ทางซ้ายมือนี่เองครับผม ไปต่อยาย่าลุยไป ไม่ค่อยมีตัวอะไรให้ฆ่าเท่าไหร่ครับบริเวณนี้ แล้วก็ไดโนเสาร์ก็จะมีแต่เลเวลน้อยๆนะครับด้านหน้าก็คือบ้านของเราไปถึงบ้านแล้วอย่างปลอดภัย รู้สึกว่าตอนนี้นะครับเกมมันเข้าไปอัปเดตอะไรก็ไม่รู้ก็เลยทำให้ที่ขี่ไดโนเสาร์ของผมนะครับหายไปหลายตัวเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นนกบีเวอร์นะครับหายหมดเลยครับผมไอ้กบก็หายอะไรวะเนี่ยโอ้โห เหลือแต่สามเขาเหรอ มังกรยังอยู่ครับผม เฮ้ย มังกรก็หายเหรอ เดี๋ยวดูดิ อ๋อ มังกรผมไม่ใส่ให้มังกรน้ำแข็งลืมไปยังอยู่ครับ โอเคครับผม ทีนี้ผมก็จะมาทำการปลูกนาโคเบอรี่ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอานะครับ นาโคเบอรี่ seed ในตัวป๊อปปี้เลยครับผม มีอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด นะครับ น่าจะเพียงพอแล้วครับ แล้วก็มีไฟเบอร์อยู่ด้วยนี่หว่า เอาไฟเบอร์มาด้วยดิ รู้สึกว่าผมจะต้องการไฟเบอร์อย่างมากเลยครับตอนนี้ เราน่าจะขาดไฟเบอร์กับหินนะครับ ในการทำนะครับ แปลงปลูกผัก อ่า ผมจะทำแบบแปลงใหญ่เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ขาดไฟเบอร์นะครับ กับหิน หินก็มีเยอะอยู่นะครับ ในบริเวณบ้านสำหรับใครที่อยากจะได้หินนะครับ ก็ให้ใช้ขวานนะครับผม ตีไปเรื่อยๆครับ ขวานก็จะให้หินค่อนข้างจะเยอะนะครับ หรือว่าใครที่มีตัวนิ่มนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนิ่มในการฟาร์มหินได้เช่นกัน ตัวนั้นก็จะได้หินนะครับ เยอะกว่าขวาน ยิ่งมี damage เยอะยิ่งได้เยอะเลยครับผม วันนี้เราจะเล่นแบบสไตล์ชิวๆบ้างครับผม อ่า เราโหดมากัน สองสาม part แล้วครับ ผิด concept ก็สำหรับ concept นี้มันจะเป็น concept น่ารักน่ารักนะครับผม แต่ว่าสอง part ที่แล้วเราค่อนข้างจะจัดหนักจัดโหดไปหน่อยครับผม ผิด concept ไปนิดนึง โอเคครับผม คิดว่าตอนนี้น่าจะได้นะครับ ไฟเบอร์เพียงพอแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำแปลงปลูกผักกันเลยนะครับผม วิ่งมาก็จุดที่จะปลูกนะครับ จะเป็นบริเวณนะครับ ช่วงนี้เลย ไล่ไปทางด้านขวาทางด้านนู้นเลยนะครับผม แต่ว่าพยายามนะครับ อย่าให้แปลงผักนะครับ ลงไปในน้ำไม่งั้นจะไม่ได้ผลนะครับ ตอนนี้ก็ craft ได้สี่อันนะครับ เอามาหมดเลยแล้วกัน อุปกรณ์ต่อไปที่เราต้องการก็จะเป็นขวดน้ำนะครับ ผมมีอยู่แล้ว อ่า ทีนี้ก็เอามาใส่ไว้ที่เลขเท่าไหร่เดีย เลขศูนย์แล้วกันครับผม ช่องศูนย์เราไม่ได้ใช้ไง วางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำรั้วไปด้วยนะครับ กันลืม เฮ้ย มันมีหญ้าโผล่มาด้วยนี่หว่า ถ้าเราทำแปลงแบบนี้มันจะดูไม่ค่อยสวยนะเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เอาไปก่อนสี่แปลงก็แล้วกัน เดี๋ยวแปลงต่อไปเราค่อยแก้ไขแล้วกันครับผม เอาแบบนี้ไปก่อน พยายามวางให้เท่าๆกันนะครับ จะได้สวยๆ โอเค อีกหนึ่งแปลงครับ เอามาสี่แปลงก่อนครับผมวันนี้ ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับ ให้ใส่นาโคเบอรี่เข้าไปนะครับ ไม่ใช่นาโคเบอรี่ดิ nacroberry seed อ่า อยู่ไหนเอ่ย น่าจะอยู่บนๆแล้วมั้ง นี่ครับผม ใส่ไปนะครับ แค่หนึ่งเมล็ดก็พอแล้ว ใส่ทีละแปลงเลยครับ ทีนี้ก็ต้องไปจับ phiomia มาด้วยนะครับ เพราะว่า phiomia จะเป็นตัวผลิตขี้นะครับผม ใช้แทนปุ๋ย อ่า สำคัญที่สุดเลยครับ ตอนนี้ลำดับต่อไปนะครับ ผมต้องไปจับ phiomia ก่อน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดนะครับ ที่มีไอหมูเยอะแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะจับไปสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องจับเลเวลเยอะแต่อย่างใดครับ เราทำไปปั๊มขี้อย่างเดียวครับผม เอาเลเวลน้อยๆก็พอละ ตัวไหนเลเวลน้อยสุดเนี่ย ไอตัวนี้เลเวลหก อีกหนึ่งตัวเลเวลเท่าไหร่ มีตัวสีดำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวสีดำเลเวลยี่สิบสี่ ผมว่าเอาตัวสีน้ำตาลตัวนี้ดีกว่าครับกำลังพอดีพอดีไม่น้อยเกินไปไม่มากเกินไปครับ เอาทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โหเดี๋ยวครับลิษยาไม่ได้ครับแรงเกิน งั้นเป็นแบบ crossbow แล้วกันครับผม ลิษยาอัดแรงเกินไปเอาตัวนี้เลยครับยิงไป ไม่น่าจะตายนะ crossbow กระบอกนี้เบาครับ อีกสักทีสองทีร่วงเลยนะครับผมเรียบร้อยตัวนี้เลเวลหก คอยาวทำไมคอยาวทำไมอ๋อไอตัวนี้ดิโพโดคัสนี่หว่าเฮ้ย อะไรนี่เฮ้ย เฮ้ยมันกระทืบได้ไอตัวเนี้ยอ๋อไอตัวนี้เป็นของ mod แอนูนากินี่หว่า ตัวของ mod แอนูนากิมันจะสามารถที่จะใช้ท่ากระทืบได้นะครับผมแล้วก็สะบัดหางได้ด้วยครับ จัดมาไม่เคยลองขี่เลยเดี๋ยวจับไอตัวนี้ด้วยครับ จะหานานแล้วครับอุ้ยตีแรงด้วยครับผมไม่ธรรมดาเลยครับ เปลี่ยนเป้าหมายเลย ทีเล็กตัวนั้นมันทำไมวิ่งหนีวะยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย ดิโปโดคัสตัวนี้น่าจะหลับยากใช้ได้ครับ ตีโคตรแรงเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยครับผมว่าจะตีแรงขนาดนี้ เข้ามาเลยไอ้น้อง ทีนี้เราจะได้รู้กันว่าไอ้ตัวนี้มันจะดีขนาดไหนนะครับผมในเซิร์ฟหลักผมก็ไม่เจอตัวของ mod แอนินากิสักทีไง เห็นก็มีน้องๆบอกว่ามันสามารถกระทืบได้แล้วก็สะบัดหางได้ผมไปลองกับตัวปกติ original มันก็กระทืบไม่ได้ไงครับอันนี้จะเป็นตัวพิเศษของแอนูนากิทำ damage ได้ด้วยนะครับผม แต่ผมรู้ข้อมูลของมันมาแล้วแหละแต่ว่าผมหามันไม่เจอแค่นั้นเอง ยังไม่สลบเลยครับ อะไรจะสลบยากขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทีเล็กอุ้ยไม่ใช่คอยาวครับ คอยาวสะบัดหางโดนผมนะครับตอนนี้มันเดินช้าแล้วครับผม เข้าไปเสียบต่อเลย เฮ้ยมัน passive tame ได้ด้วยนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเดี๋ยวใจเย็นผมว่าเลเวลมันเยอะเกินไปครับผม ตอนนี้น่าจะจับมันลำบากหน่อยละ เอาเป็น phiomia ไปก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย เราต้องการ phiomia ครับไอตัวนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน ใส่เบอร์รี่สีม่วงไปเลยครับจะได้กลับบ้านกัน ใส่ไป ขึ้นรัวๆไหมน้อง ขึ้นเรื่อยๆครับผม taming เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปลิษยากลับบ้านกันเรียบร้อยครับเราจับไอหมูได้แล้วหนึ่งตัวครับผม ส่วนดิปโพโดคัสตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาจับก็แล้วกันครับ ผมต้องไปเตรียมพวก sedative อะไรพวกนี้มาด้วยครับไม่งั้นเสียเวลาแน่นอนโอเคครับผมตอนนี้ผมก็พาไอหมูมาถึงที่บ้านแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะผลิตปุ๋ยนะครับผม passive ไอหมูเอาไว้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็ใส่นะครับเบอร์รี่ขาวเข้าไปเลยครับผม เบอร์รี่ขาวของผมตอนนี้มีอยู่สิบเก้าไม่พอเดี๋ยวเราเอาไปเอาที่คอยาวก็แล้วกันครับคอยาวน่าจะมีเยอะ ถ้าคอยาวไม่มีก็สามเขามีแน่นอนหูยมีอยู่เก้าร้อยกว่าสบายๆไป เอาขี้แบบรัวๆเลยครับก็คอยเดินวิ่งเก็บพวกไดโนเสาร์พวกนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเราใช้หมูเนี่ยมันจะไวมากๆเลยครับเพราะว่าหมูมันจะขี้ตลอดเวลาเลย เบอร์รี่สีขาวใส่เข้าไปครับ แล้วก็กด remote use item นะครับรัวๆเลยครับผม มันก็จะขี้แบบ unlimited ครับผม <laughs> ไม่มีวันหมดครับ ขี้มาขี้มาน้องปั๊มขี้มันมาครับ อุ้ยกระจุยกระจายขี้กระจุยกระจายเต็มหน้ากล้องหมดเลยครับผม <laughs> เร็ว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  โอเคเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วครับเก็บขี้เลยครับรัวๆ เก็บรัวๆไป เอามาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยครับผมลำดับต่อไปเราก็จะเอาปุ๋ยนะครับมาใส่แปลงนะครับปลูกผักเอาไว้ ใส่ไปแปลงสักเอ่อสี่สี่ก้อนก็พอครับผม ใส่สี่ก้อนไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเติมให้เต็มไงแต่ถ้าจะให้ดีก็เติมให้เต็มเลยก็ได้ครับ ใส่ไปเลยโอเคครับผมตอนนี้ปุ๋ยทุกอย่างนะครับพร้อมนะครับลำดับต่อไปก็ทำการรดน้ำนะครับตอนนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับมีภาษาอังกฤษเขียนว่า water นะครับหกส่วนหกร้อยตัวนี้เราก็ต้องใส่น้ำนะครับให้เต็มหกร้อยเลย ประมาณสามครั้งน่าจะเต็มครับผมถ้าผมจำไม่ผิดใส่ไปครับแล้วก็ไปตักน้ำต่อครับผม ใส่ไปสองครั้งขึ้นสองร้อยนะครับเราต้องใส่ทั้งหมดหกครั้ง โอเค มาตักน้ำนะครับแล้วก็มาใส่ต่อ ทำแบบนี้นะครับให้ครบทุกแปลงเลยครับผม ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆ อ่า ถ้าเราปลูกใกล้ๆน้ำมันจะดีที่สุดอุ้ยฝนตกพอดีเลยโอ้โหพระเจ้าพระเจ้าช่วยครับผมฝนตก ทีนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับสบายๆโอเคครับผมหลังจากที่ฝนหยุดนะครับต้นไม้นะครับทุกๆแปลงตอนนี้ก็มีค่าน้ำนะครับแล้วก็ค่าปุ๋ยอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับผมลำดับต่อไปนะครับผมจะพาทีเล็กไฟนะครับไปเก็บเลเวลนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บเลเวลนะครับให้ยาย่านะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับไล่ไปถึงเกาะฝั่งนู้นเลยครับผมไปอาละวาดจัดการพวกโดโดโดดูก่อนเลยครับ กระจุยกันไป เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยอัพ damage นะครับเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็กัดแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนเพราะว่า damage ธรรมดาของเรานี่ก็โคตรแรงแล้วครับ สบายๆสู้ได้หมดทุกตัวครับตอนนี้ น่าจะสู้ไม่ได้แค่พวกอัลฟากับพวกพรามนั่นแหละ นอกนั้นน่าจะสู้ได้หมด กัดไปอาย่าลุยไปกัดไปตายเรียบร้อย ไอ้พวกนกนี่มีข้อเสียก็คือว่าเรากัดมันแล้วมันจะบินหนีไงทำให้ผมกัดมันไม่ตายครับกัดไปตัวนี้ดันบินตามเรียบร้อย บางตัวมันก็จะบินสูงนะไอ้ตัวนั้นก็หนีไปแล้วครับเมื่อกี้ผมก็กัดไปทีนึงไง อะไรเนี่ยตัวกินไข่กัดไปกี่ทีสองทีครับ โดโดกระจุยไปครับโดโดทีเดียวหมดเลยครับผมกัดไปกัดไปเดินหน้ากัดเข้าไปยาย่าลุยตอนนี้ผมก็เดินไล่มานะครับจนจะถึงเกาะหิมะอยู่แล้วนะครับผมจุดที่เราทิ้งกอริลลายักษ์เอาไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะว่ายน้ำไวหรือเปล่าไงถ้ามันว่ายน้ำไวก็จะได้เอากลับมาพร้อมๆกันเลยครับผม ด้านนู้นมีคอยาวด้วยครับตอนนี้ผมก็วิ่งนะครับกัดโดโดอย่างเดียวมันมีแต่โดโดอ่ะตัวอื่นไม่ค่อยมี โดโดกับเต่าครับเยอะมากแล้วก็พวกนกปากแหลมแต่นกปากแหลมนี่ผมจะกัดไม่ค่อยโดนเท่าไหร่มันจะบินหนีไปซะก่อนนะครับ คอยาวตัวนี้เตรียมตัวตายได้เลยน้อง เตรียมตัวได้อ่ามาเข้ามาเลย สู้ไหมสู้ไหมกัดตูดมันยาย่าลุยกัดไปกัดไปไม่ตายครับยังเหนียวอยู่อันนี้ damage อะไรยังไม่ได้ up เลยนะครับเดิมๆกระจุยไหมน้องกระจุยไหมเรียบร้อยครับบอนโต้เลเวลหนึ่งร้อยสี่ตายแล้วครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับ up ค่าพลังกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวผมจะอัด damage ไปเลยแล้วกันนะครับผมเอาแบบโหดๆไปเลยครับ เอาไปที่ หนึ่งหมื่นก่อนครับผม damage โอเคตอนนี้ damage ไปหมื่นกว่าแล้วครับแล้วก็ speed เอาไปที่สองร้อยห้าสิบครับผม ห้ามเกินสองร้อยห้าสิบโอเคน้ำหนักสัก สองพัน เรียบร้อยครับแล้วก็ stamina สัก หกพัน แล้วกันครับผมแล้วก็เลือดอ่ามาดูกันว่าเราจะได้เลือดเท่าไหร่ครับ เลือดตอนนี้ไป หนึ่งล้านสามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบห้า นะครับผมโอเคอยู่ในเกณฑ์โหดแล้วครับไปลุยต่อยายากัดไปกัดไปทีนี้น่าจะทีเดียวหมดเลยครับผม กัดรัวๆไปกัดรัวๆไป เดี๋ยวจะลองว่ายน้ำไปเกาะหิมะดูครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ว่ายน้ำข้ามมาแล้วครับจนเจอลิงแล้วนะครับผม ยืนแบบโดดเดี่ยวคอยรักกันเลยทีเดียวครับไอ้เจ้าโอวัลตินเราไปโอวัลตินนะครับประกบยาย่าวันนี้จะมาอาละวาดนะครับที่เกาะน้ำแข็งก็แล้วกัน ลงมาเลยครับโอวัลตินตัวนี้ก็จะเป็นสายที่ผมจะทำให้โหดแบบสุดๆเลยครับเดี๋ยวจะอัพเลือดรัวๆไปเลยครับผม เลือดจะเอาไปที่ห้าล้านเลยครับ ที่เหลือก็จะเป็น damage ผมว่าไอ้ลิงตัวนี้น่าจะพอที่จะต่อกรกับพวก Warden ได้อะไม่แน่ถ้ามันเลเวลตันนะครับผม set aggressive ก่อนเลยครับ โอเคแล้วก็ตามพี่มาโอนตินเร็วไปลุยกัน อุตส่าห์พายาย่ามาจากเกาะแดนไกลเพื่อมาอาละวาดที่เกาะหิมะกันเลยนะครับวันนี้โอ้โหลิงเราตามมาดิไปตีอะไรเนี่ย เอาหินเคลี้ยงอีก <laughs> เคลี้ยงอะไรวะ ไม่เห็นโดนอะไรเลยอุ้ยเคลี้ยงใส่โดโด้อุ้ยโดโด้กระเด็นโอ้โหโดโด้กระเด็นลอยไปนู่นเลยครับ ตบหล่นตรงนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยหมับเข้าไปเรียบร้อยครับผม โดโด้กระจุยมาเข้าป่าทีเล็กเราพอดีเลยขึ้นเขาต่อเลยไปโอวัลตินเร็วตามมา ตามมาตามมา ตามพี่มาน้องเร็ว วันนี้ได้ tag team คู่โหดนะครับ หมันตะไพมันแน่นอน เจอแรดด้วยจัดการแรดตัวนี้ก่อนเลยกัดไปเบาๆครับทีเดียวตายครับผม เออด้านบนนี้ก็จะมีทางเดินขึ้นมาแบบสวยงามเลยทีเดียวครับก็เดี๋ยวผมจะแวะนะครับอัพค่า stat ให้โอวัลตินก่อนเลยนะครับผมจะขออัพเป็น speed ไปแล้วกันรู้สึกว่ามันจะวิ่งค่อนข้างจะช้านะครับผม speed จะเอาไปไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ที่เหลือก็จะอัด damage ไปเลยครับ damage รัวๆไป stamina สัก สามพัน แล้วกันโอเค มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ damage ตอนนี้ก็ ห้าหมื่น นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วไปลุยกันขึ้นสู่ด้านบนกันเลยครับกัดไปครับตัวไหนขวางก็แดกให้หมดเลยครับผม วิ่งตามเราทันไหม วิ่งมาวิ่งมาเร็ววิ่งมาเออดีมาก กัดแมมมอสตัวนี้ต่อเลยครับอุ้ยอุ้ยลูกช้างโอ้ไม่ทันแล้วครับกระจุยไปพี่เบรกไม่อยู่น้องโทษที สำหรับ map Valhalla นะครับเป็น map ที่ใหญ่แบบสุดๆเลยนะครับผมสุดยอดมากๆทุกๆอย่างทำมาด้วยความละเอียดแล้วก็ปราณีตมากๆนะครับผมความสวยงามสวยยิ่งกว่าเซิร์ฟปกติ The Island อีกครับผมสุดยอดเลยตัวนี้ ลงด้านล่างต่อเลยเฮ้ยมี T-Rex หนึ่งตัวเว้ย เดี๋ยวพี่ขอลุยเองขอลุยเองกระจุยไป มาเวลไกลขนาดนี้เลยนะครับวันนี้ เป็นความบากบั่นพยายามมากๆเฮ้ยนกน้ำแข็งนี่ว่า กัดเลยครับไม่ต้องเสียเวลาอยู่เฮ้ยยังไม่โดนเรียบร้อยไปตายไปแล้วครับผม เลเวลยี่สิบแปดเองไม่เท่าไหร่ ผมว่าถ้าเราสองตัวเนี่ยร่วมมือกันผมว่าน่าจะฆ่านะครับ Warden ได้เดี๋ยวผมจะเก็บเลเวลนะครับให้ตันทั้งสองตัวเลยก็แล้วกันครับผม ถ้าช่วงท้ายมีโอกาสผมจะได้ไปฆ่า Warden ครับตัวแรกไอ้ลิงครับผม มันเป็นเจ้าแห่งเมืองน้ำแข็งตรงนี้เลยครับตัวนั้นสุดยอดแล้วก็โหดมากๆเลย แต่ถ้าเราตกไดโนเสาร์เมื่อไหร่ก็คือตายเลยนะครับถ้าสู้กับ Warden เพราะมันตีเราทีเดียวตายแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เกาะผมค่อนข้างจะกระจอกเป็นเกาะธรรมดาเลยครับ ไม่สามารถที่จะสู้ Warden ได้แน่นอน ลิงเร็วๆลิงเร็วๆ ไอโอวันตินค่อนข้างจะมี speed ช้าพอสมควรเลยเนี่ย ตามผมไม่ค่อยทันครับ อัพ damage ไปก่อนเลยครับ ตอนนี้ทุกๆอย่างของผมอะโอเคแล้วเหลือแต่ damage ถ้า damage ได้สักห้าหมื่นก็น่าจะสู้ Warden ได้ครับ เดาๆเอาครับผม อาจจะสู้ไม่ได้ก็ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เก็บเวลไปเรื่อยๆทีละนิดทีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอกวางรูดอฟครับผม เฮ้ยยืนนิ่งเลยครับตัวนี้ ถ้ายืนนิ่งแบบนี้เราจับมันได้ครับ เดี๋ยวใช้เป็นเบอร์รี่สีม่วงแทนก็แล้วกันนะครับรู้สึกจะไม่มี เหลือแต่สีเหลืองสีแดงสีน้ำเงิน โอ้โห ใช้เห็ดได้หรือเปล่าเห็ดก็ไม่น่าจะได้เฮ้ยตัวอะไรมากัดหมาป่า โอ้ยกวางหนีเลยโอ้โห กวางหนีไปไหนแล้ววะเนี่ย เซ็งเลยครับกวางหนีไปแล้วครับ ก็เลยอดจับเลยนะครับผมไม่เป็นไรขึ้นมาลุยด้านบนต่อเลยครับยามค่ำคืนนะครับกับเมืองหิมะครับผม กัดไปยาย่าไปลุย คายหมดเลยพวกหมาป่าพวกนี้กวนตีนกวนตีนมากๆชอบรอบกัด ด้านบนนี่ก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็ก คริสตัลนะครับผมมีหมด obsidian ก็มี ช้างแมมมอสโคตรเยอะเลยตรงเนี้ย ไอ้พวกตัวเล็กตัวเด็กผมจะปล่อยไว้นะครับถ้าผมเบรกทันแต่บางทีผมก็จะเบรกไม่ทันไงกัดไปกัดไป อีกไม่นานเราก็จะได้ไปลุยกับ Warden แล้วนะครับผม ตายเป็นตายครับเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านนะครับเอาไว้หลังนึงด้วยเพราะว่ากันไว้ก่อนเผื่อเราตายนะครับผมจะได้มาเกิดตรงนี้เลยกัดไปกัดไปกัดไป รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะมีอาการหนาวนะครับแล้วก็เลือดลงมาเรื่อยๆเลยครับผมเฮ้ย Prime Alpha แรดครับผม คิดว่าน่าจะไหวครับสองรุมหนึ่ง โอเคตอนนี้ damage T-Rex ไป สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับผม มาดูกอริลล่ากันต่อเลยครับ ว่าลิงยักษ์มี damage เท่าไหร่ แต่ผมว่าเราจะหนาวตายก่อนนะเนี่ย ลิงยักษ์ตอนนี้นะครับมี damage อยู่ที่ ห้าหมื่น แล้วด้วย ก็น่าจะพอสู้ได้แหละ เป็น หกหมื่นสองพันสามสิบสี่ นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับผมจะขอสร้างนะครับที่พักอาศัยไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันกันตายเพราะว่าตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วครับอุ้ยแรดมันอาละวาดด้วยครับผม เฮ้ยมันโหดใช้ได้นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราใจเย็น เราจะไม่รีบไอ้น้อง มาทางด้านนี้ก่อนมาก่อนมาก่อนมาพักก่อน เวลาลงจากทีเล็กมันจะเสียเลือดค่อนข้างจะเยอะไงจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้สร้าง foundation นะครับกับเตียงวางเอาไว้แล้วนะครับ คิดว่าถ้าเราตายเราน่าจะมาเกิดตรงนี้ได้ครับผมชิวๆไปทีนี้ก็ไปลุยกับ slime อัลฟาแรดกันเลยครับ มันอยู่ทางด้านนี้เลยครับผม พร้อมลุยแล้วลุยมันกัดไปยาย่าลุย เร็วโอวันตินเร็วโอวันตินเพียงหินไม่โดนเลยโอ้ยเหวี่ยงทีเดียวอัลฟาแรดตายเลยครับผม โอ้โห โคตรโหด เมื่อกี้ตายเพราะไอ้ลิงชัวร์เลยครับผมผมก็ไม่ทันดูชื่อเหมือนกันแต่น่าจะเป็นไอ้ลิงอะ โคตรโหดเลยครับเหวี่ยงทีเดียวครับ damage มหาศาลก็จุยกันไปครับ อีกไม่นานเราก็น่าจะตายแล้วครับเพราะว่าตอนนี้เลือดก็ลงเรื่อยๆเนื่องจากอากาศหนาวนะครับผม จุดไฟได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคจุดไฟก็ได้ครับ ทีนี้ก็รอแต่เลือดนะครับดีจนเต็ม slime อัลฟาเราสู้ได้แบบสบายๆเลยไอ้ลิงโคตรโหดเลยครับ อุ้ยมีลิงอีกหนึ่งตัวครับผม แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะจับได้หรอกมั้งเนี่ย เพราะว่าผมไม่มี insignia ครับ แล้วก็ไม่ได้เอามังกรมาด้วยครับผม งั้นตัวนี้ก็ต้องตายไปแล้วกัน เข้ามาไอ้ตูดใหญ่เข้ามาเลย เจอยาย่าก็พอมั้ง กัดไปเบาๆเป็นไงเข้ามาเข้ามาเลยไหวไหมน้องไหวไหม อุ้ยแรงใช้ได้เรียบร้อยครับตายแล้วครับเมกาปิเตครับ เฮ้ยอาหารเราหมดเดี๋ยวกินเป็นเบอร์รี่แทนแล้วกันเอาเบอร์รี่มาใส่แทน ไม่มีอะไรกินแล้วครับขี้เกียจลงไปย่าง ทีนี้ก็ลงมาลุยด้านล่างต่อเลย ด้านล่างรู้สึกเหมือนผมจะเห็นนกสีแดงๆครับไม่แน่ใจว่าเป็นนกไฟหรือเปล่า แต่นกไฟมันไม่น่าจะมาอยู่เมืองหิมะนะเนี่ย ใช่เลยครับนกไฟครับผมมาอยู่เมืองหิมะโอ้โหกลับตาลปัดกันเลยครับ เฮ้ยไม่ใช่นกไฟนี่ ถ้านกไฟมันจะมีออร่าครับผมตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนกธรรมดา เฮ้ยตัวอะไรแดงๆเฮ้ยช้างอัลฟาว่ะเล่นอะไรกันน่าสนุกขอแจมด้วยได้ไหมเพื่อน ขอแจมด้วยครับทีเดียวตายครับผม อัลฟาช้างครับทีเดียวดับโอ้โหสบายสบายกัดไปกัดไปกระจุย หมดหรือยังน้อง น่าจะเคลียร์แล้วครับ ไม่เจอ Warden ครับผมไม่แน่ใจว่า Warden อยู่ตรงไหนโอเคครับผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะอัพเลเวลได้หลายขั้นนะครับเดี๋ยวจะขออัพเลเวลให้โอวัลตินก่อนเลยครับ ตอนนี้ต้องอัด stamina รัวๆไปเลยนะครับจะได้สู้กับพวก Warden ได้นะครับผม เอาสัก สองหมื่น นะครับที่เหลือก็เป็น damage ไปเลยครับผม ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูสีอ่ะ อาจจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็ต้องลองดู แต่คิดว่าคงไม่น่าจะยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไอ้ลิงตัวนี้ก็มี damage มหาศาลใช่ย่อยนะครับผม ทีเล็กตอนนี้ stamina ไปที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งพันห้าสิบสี่ แล้วครับผม ทีนี้ลำดับต่อไปเราก็จะต้องตามหานะครับ Warden เฮ้ยเจอ Prime Alpha Rat อีกแล้วว่ะ ลุยต่อดิลุยต่อดิรออะไรล่ะกัดไปกัดไปกัดไปเข้ามาเลยน้องไหวหรือเปล่า ไหวไหมกัดไปกัดไปมีแรดมาช่วยครับผมเรียบร้อยครับเจอยาย่าครับผมตายเลย เฮ้ยทำไมเมื่อกี้โอนตินเรามันไม่ช่วยวะ หรือว่ามันรู้ว่าเราสู้ไหวโอ้โห วันนี้ดูเหมือนว่าผมจะหา Warden ไม่เจอเลยนะครับไปจุดที่เราเคยเจอ part ที่แล้วก็ไม่มีนะครับผมเจอแต่กอริลลาครับเพียบเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับกัดไปก่อนฆ่าตายไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม ยังไงวันนี้ก็เอากลับไปไม่ได้อยู่แล้ว แค่ผมจะพาโอวันตินตัวนี้ไปตัวเดียวก็ยากแล้วครับผม เมื่อ part ที่แล้วนะครับเราเจอมันอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยครับผม แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วไม่รู้หายไปไหนอ่าไม่เป็นไร ไปหาตัวอื่นก่อนแล้วกัน ก็บอกแล้วว่าเวลาเราพาตัวโหดๆมามันจะไม่ค่อยเจอนะครับมันจะชอบหนีไปก่อนไงโอเคครับผมคิดว่ายังไงวันนี้ผมก็คงหา Warden ไม่เจอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปักหลักนะครับบริเวณเทือกเขาหิมาลัยตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็มาล่า Warden ต่อกันใน part หน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ Valhalla ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ